สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าค่อนข้างลึกเลยนะทุกคนแล้วก็วันนี้ทุกคนผมไม่ได้แบบว่าเข้าป่าแล้วก็กลับบ้านนะวันนี้ผมก็เตรียมของที่จะมานอนป่านะทุกคน ก็คือที่นี่ก็ยุงเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ระหว่างทางร้อนผมก็ได้อาบน้ำไป แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูน้ำตกนะก็มีค่อนข้างสวยอยู่แล้วก็วันนี้ผมก็เดินทางคนเดียวด้วยครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะบ่าย 2แล้วนะทุกคนผมก็ยังหาที่พักยังไม่ได้เลยโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน ก็นี่เลยนะทุกคนที่ผมมุดมาก็ค่อนข้างรก ผมไม่คิดว่ามันจะรกขนาดนี้นะแล้วก็ด้านในก็ ดูดิ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูน้ำตกนะ โอ้ระหว่างทางนี่คือลื่นมากนะผมต้องถือรองเท้าเลย นี่เป็นน้ำตกนะตรงนี้โหถ้าจำไม่ผิดอะน้ำตกสวยอยู่นะแล้วก็ด้านบน ทำไมมันดูดจังวะตรงนี้ ตรงนี้จะมีหินนะนี่เห็นไหมทุกคนน้ำตกสวยเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปป่าฟางนู้นนะทุกคนฟางนู้น ก็เดี๋ยวเราต้องเลาะไปทางนั้นแน่ๆเลยแหละ ขอไปก่อนระหว่างนี้ นี่ โหยิ่งแบบนี้นี่คือ เราต้องระวังเลยนะทุกคนเพราะว่า น่าจะลื่นน่าดูเลยแหละตรงนี้ รองเท้านี่คือแบบ โหลื่นเจ็บกันเลยอ่ะ โหดูตรงนี้ดิ ผมเดินมาก็ ค่อนข้างไกลอยู่นะทุกคน นานๆทีจะได้เดินมาไกลๆคนเดียวบ้างนะ นั่นไง โหลื่นจัดเลยทุกคนนะ นี่ขนาดไม่ใส่รองเท้านะทุกคนถ้าใส่รองเท้าก็ลื่นคูณ 10อะ อย่างลื่นเลยอะทุกคนเอ้ยนี่ตรงนี้ไหม ร่มดีว่ะ มีน้ำแล้วก็มีโอ้ยเป็นเจียวนะจะสร้างตรงนี้นะพักตรงนี้ได้เลยนะ ผมไปดูสถานที่แป๊บนึง โอ้แต่ไม่กลัวลื่นเหรอทุกคน แต่โค้งตรงนี้โอ้ทุกคนเหมือน มีคนมาสร้างที่พักแล้วนะ ลองดูด้านล่างนี่น่าจะนานน่าดูเลยแหละเพราะว่าที่พักก็ร่วงหมดละ แต่โครงสร้างก็ยังอยู่นะทุกคนดูดิ เพราะถ้าช่วงน้ำฝนตกหนักๆก็น้ำน่าจะมาถึงนี่แน่นอนเพราะว่าด้านล่างนี้ก็ มีน้ำขังด้วยนะ น้ำขังไว้ เหมือน โอ้ทุกคนมีลูกนกด้วยเห็นไหม ลูกไฟมันสุกนะ เห็นไหมเอ่ยลูกนก โอ้ต้นลูกไฟสุกเต็มต้นเลยทุกคน บรรยากาศที่นี่โคตรเย็นเลยอะ เดี๋ยวผม ที่ผมบอกให้ผมจะไปแถบนู้นนะ โอ้ย นกเสียงนกเต็มไปหมดเลยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีปลาไหม น้ำขังแบบนี้อาจจะมีพวกปลาก้างนะ ก็จับไปทำแกงได้เลยนะ ถ้าเราเห็น น่าจะอร่อยอยู่ ถ้าตัวใหญ่ๆ พวกตัวนี้น่าจะใส่รองเท้าได้นะทุกคน เพราะว่าแถบเมื่อกี้มันเป็นหินตลอดทางนะที่ผมเดินมา มาดูป่าข้างในนี้ดิ ค่อนข้างชื้นเลยนะ ตรงข้างบนนู้นก็เป็นดงไผ่ ผมอาจจะเดิน หาแถบนี้ก็ได้แต่ จะเอาเป็นข้างๆน้ำแทนนะ เพราะอยู่ห่างจากน้ำนี้น่าจะลำบากหน่อย ต้องลงมาตักน้ำอีกโอ้โหไกลเลย นี่คือต้นอะไรวะทุกคน ต้น กำลังโตเลยนะต้นนี้ ดูเสียงน้ำตกดิโคตรดังอ่ะ ดูดิ ต้นไม้ต้นเบ้อเลย ฝั่งนี้เหมือนจะโดนไฟไหม้ไปนะ ฝั่งนี้ ผมดูแล้วถ้าขึ้นไปทางนี้นี่ มันน่าจะชันนะ งั้นเดี๋ยวเราจะเดินหาทางนี้เอาดีกว่า เพราะว่าติดน้ำด้วย ตรงนี้มีใต้หินด้วยเหรอ ใต้หินนี่คือ เดี๋ยวดูก่อนทุกคนนะ น่าจะดีเลยนะตรงนี้ เดี๋ยวหาวิธีไปก่อน กลัวอย่างเดียวแหละ แตนนะ แตนเหลืองนี่คือสุดยอดเลย ตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็ ตรงนี้พูดถึงก็ ได้อยู่ได้อยู่ แต่จะแคบหน่อยวะ ข้างล่างนู้นน่าลงไปจัดเลย ลงไปดูดีกว่า น่าลงไปมากนะด้านล่างนี้ ตัวอะไรกัดวะ เสียงอะไรวะ
เข้ามาทำอะไรในป่าลึกอย่างนี้
ใครอ่ะ สวัสดีครับ
เอ็งเป็นใคร
ผมคนธรรมดาครับมาเที่ยวป่า แล้วพี่มาทำอะไรที่เนี่ย
ก็อาศัยอยู่แถวนี้มาเนิ่นนานแล้วล่ะ
อะไรนะพี่
ข้าอาศัยอยู่ที่นี่มาเนิ่นนานแล้ว
อ๋อเหรอ
เอ็งมาอยู่นี่ได้ยังไง
ผมขอลงไปคุยได้ไหมอ่ะพี่
อย่าเข้ามาใกล้ข้า
ทำไมอ่ะ
พูดต่อพูด
ทำไมอ่ะครับพี่
แต่เอาเป็นว่าเอ็งเข้ามาใกล้ข้าได้ ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก มั้ง
ใช่ไหม อ๋อครับครับโอ้ตรงนี้เหมือน มีที่พักอีกแล้วนะ แล้วก็มีทั้งกล่องโฟม
ท่าทางลักษณะเองดูคุ้นๆนะ
คุณยังไงอะครับ
เหมือนข้าเคยเจอเอง
ผมไม่เคยเจอพี่เลยอ่ะ แล้วแต่พี่มาทำอะไรที่เนี่ย
ข้า เป็นเพชฌฆาตที่อาศัยอยู่ในเมืองลับแล แต่ข้าถูกมอบหน้าที่
ใช่เหรอ
ให้มาอยู่หน้าป่าแถบนี้
อ๋อ
แล้วเองเข้ามาทำอะไรในป่าลึกเช่นนี้
ผมว่าจะมาหานอนป่าอะไรต่างๆครับ
เองไม่สมควรเข้ามานอน เองเข้าใจไหม
ครับพี่ครับครับ
นอนไม่ได้ตรงนี้
ครับครับ
เองรู้เปล่า
ครับ
ตัวดักถูก เองอาจจะโดนเล่นงานจากเพชฌฆาตกลุ่มอื่นได้
อ๋อมีทั่วเลยเหรอ
เพชฌฆาตช่วงนี้มีทั่ว มันทำผิดกฎในเมืองลับแลกันเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ รวมๆแล้วเป็นร้อยกว่าตัว
ใช่เหรอ
พูดไว้ก่อน
อ๋อพี่ก็คือคนตัวที่99ไหม
อย่ามาเล่นกับกูนะ
ขออภัยครับขออภัยครับ ก็คือตรงนี้เขาน่าจะตัด
กูจะถามอะไรมึงอย่าง
เป็น ว่าไงครับ
มึงรู้จักไอ้เด็กที่มันมีปลาตรงหน้าผากไหม
มีปาน
ตัวดำๆผอมๆ
ปานอยู่ช่วงไหนครับตรงหน้า
ข้าขอคิดก่อน ข้าไม่แน่ใจว่าตรงหน้าผาก หรือว่าบนจมูก
หน้าผากเหรอ น้องต้นมันเหรอวะ
ถ้าข้าคิดถูกข้าว่ามันน่าจะใช่ หัวมันจะดำๆ
แล้วส่วนสูงประมาณไหนพี่เหมือนผมจะรู้จักนะ
ส่วนสูงก็ประมาณอกของข้าได้อยู่
อ๋อเหรอ
ก็ ไม่แน่ใจว่าสูงเท่าเองหรือเปล่าหรือไม่ก็น่าจะ
แต่ถ้าเป็นน้องต้นมันอ่ะอาจจะสูงกว่าผมแล้วตอนนี้
ข้าไม่รู้มันชื่ออะไรแต่มันมีปานไม่ตรงหน้าผากก็แถวบนจมูก
ครับครับแต่ที่ผมบอกคือน้องต้นมันเขาก็มีนะแต่เป็นตรงจมูกเม็ดใหญ่ด้วย เม็ดค่อนข้างใหญ่เลยครับ
ข้าขอคิดก่อน ไอเด็กคนนั้น ปานมันจะกลมๆ
ไม่แต่น้องต้นมันนี่สี่เหลี่ยมนะครับพี่ ครับพี่
ข้าคิดถูกแล้ว ข้าไม่แน่ใจแต่ที่รู้ มันเป็นปานสีดำ มันจะไม่มีขนขึ้น
อ๋อ
ข้าจะบอกว่า ข้าโมโหมันเหลือเกิน ไอเด็กมีปานตัวนั้น มันเคยก่อความวุ่นวาย ให้กับ คนในเมืองลับแล
น้องไปทำอะไรอ่ะ
สาเหตุที่ข้าและพวกเพชฌฆาตกลุ่มอื่นๆได้ออกมาจากเมืองลับแลเป็นเพราะว่า มันเพียงผู้เดียว มัน
โอ้โห
ไปขโมยอัญมณีอันมีค่า ซึ่ง อัญมณีมีค่าอันนั้น มันเป็นเม็ด สี่เหลี่ยมอย่างที่เองพูด
แล้วไงต่ออะพี่
ข้าจะบอกว่า เหล่าเพชฌฆาตได้รวมตัวกันจากนั้น ได้รวมกันสาปแช่งมัน เองจะสังเกตได้ ข้า รอแก้แค้นมันชาติหน้า โดยการ กลัวว่าจำมันไม่ได้ข้าเลยทำให้มันมีปานตรงหน้าผาก เป็นสี่เหลี่ยมหรือไม่ก็วงกลมเนี่ยแหละ
แล้วท่านรู้ได้ไงว่าเป็นน้องต้นมันอ่ะ
ข้าไม่รู้แต่ข้าเคยสาปแช่งไว้ เด็กคนไหนที่มีปาน น่าจะเม็ดประมาณนี้
โอ้เม็ดค่อนข้างใหญ่เลยนะ
ข้าก็นึกไม่ออก
เหมือนดวงตาดวงที่สามเลยอ่ะเม็ดใหญ่ประมาณนั้น
ก็ประมาณนั้นแหละแต่ข้าไม่รู้ ข้าต้องเอาชีวิตมันให้จงได้
อ๋อครับครับพี่ เดี๋ยวผมว่า
ข้ารู้นะ
อาจจะได้คุยยาวอ่ะ
ตอนนี้เราเพชฌฆาตกำลังหวาดกลัวไอ้ชัยมัน
อ๋อพี่รู้ด้วยเหรอ
ชื่อมันดังไปทั่วป่าแล้ว
โหทำไมรู้จักกันทั่วเลยอ่ะ
ทั้งในป่าทั้งในเมืองลับแลชื่อมันกระฉุดกระชอนไปหมด ตั้งแต่ มันจับ เพชฌฆาตแก้ผ้าครั้งนั้นเป็นข่าวดัง มีเพชฌฆาตตนหนึ่งแอบไปเจอแล้วเล่าสู่กันฟังจนมาถึงหูข้า ข้าก็ไม่กล้าไปยุ่งกับมัน
อ๋อดีพี่ดีดีดีเพราะว่า
แต่ข้าจะจัดการไอเด็กมีปลานั้นตัวเดียว
ทำไม น้องแกไปขโมยนานเลยเหรอ
สาเหตุที่ข้า และเหล่าเพชฌฆาต เคยเป็นทหาร สู่เมืองลับแล ต้องเฝ้าอัญมณีเม็ดโตเม็ดนั้น แต่ว่า ดันโดนเจ้าเด็กคนนั้นขโมยไป
อ๋อสมัย
มันเกิดชาติหน้า
อ๋อชาติหน้า
ข้าก็เลย สาปแช่งมันเมื่อชาติที่แล้วขอให้มันปานขึ้นตรงหน้าผาก หรือไม่ก็บนหัวนี่แหละถ้าเขาจำไม่ผิดแต่ขอให้เม็ดมันใหญ่ๆ เพื่อข้าจะได้จำมันได้
อ๋อแต่ผมว่าที่เขาพูดมาใช่ไหม ตรงกับน้องต้นมันหมดเลยทุกคนทั้งมีปลาแล้วก็ส่วนสูงแล้วก็
ข้าเคยสาปแช่งไว้ว่าเด็กคนไหนที่มีปานอยู่แถวๆช่วงหัวเนี่ยแหละ
ผิวดำ
คนนั้นแหละเป็นเด็กที่ เคย ขโมยของ อัญมณีมีค่า มันใช้วิชาอาคมได้ในสมัยนั้น เมื่ออดีตชาติมันเคยล่องหนได้
อ๋อเหรอ
มันมีคาถา เก่งกล้า
แล้วก็แสดงว่าสมัยก่อนนี่ ชาติที่แล้วนะ ผมไม่คิดเลยนะว่าจะมีจริงนะคนที่แบบว่าชาติที่แล้วแล้วก็มาเกิดชาตินี้จำอะไรได้ด้วยอ่ะสุดยอดเลยนะผมว่า
นี่ก็คือแขนข้ามภพข้ามชาตินี่เอง ข้าก็ยังไปไหนไม่ได้
แล้ว
หนทางเดียว
แล้วไม่ถ้าน้องมาหาแล้วท่านจะทำอะไรน้องไหม
เองคงรู้ดี ความโกรธแค้นที่ข้ามีให้เจ้าเด็กมีปางคนนั้น มันช่างทารุณสาหัส
โอ้โหอะไรขนาดนั้นวะนั่นอ่ะ
สิ่งที่มันทำมันไม่ได้ทำแค่ข้าคนเดียว มันทำให้เพชฌฆาตนับร้อย ต้องมาชดใช้กรรม เพราะมัน
อืม ครับผม
สิ่งที่มันทำ
แล้วผมนอนป่าแถบนี้ได้ไหมอะพี่
แบบนี้เจ้าห้ามนอน ข้าเตือนเองให้ความหวังดีนะ ถ้าข้าอาจจะไม่ทำร้ายเจ้าแต่เพชฌฆาตตนอื่นมาเจอแกข้าก็ช่วยอะไรแกไม่ได้
ได้ ได้ครับได้ โอ้ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากครับ
ข้าช่วยอะไรแกไม่ได้จริงๆ
ครับครับครับผมเข้าใจอยู่ครับพี่
ภารกิจข้าเพียงแค่ตามหาเด็กมีปานคนนั้นคนเดียว
อ๋อ
คนอื่นข้าไม่มีกิจ เมื่อวานข้าก็เจอคนหนึ่ง แต่ข้าไม่อยากทำร้ายมัน ข้าเลยไม่ไปโผล่หน้าให้มันเห็น
โอ้ พี่เป็นคนดีมากเลยครับพี่ผม
เองไม่ต้องชมข้า
ไหว้ล่ะ
ข้าก็ไม่ได้ดีอย่างที่เองคิด
ใช่เหรอแต่ผมที่ผมดูมาเนี่ยที่เจอกันเนี่ยประมาณ10 กว่านาทีละ ผมดูพี่น่าจะเป็นคนดีอยู่นะ
เองคิดผิดแล้ว ข้าเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว
อ๋อเหรอ
อารมณ์ขึ้นอารมณ์ลง
แล้วพี่จะไปเลยไหมเดี๋ยวผมน่าจะแยกตรงนี้แล้วแหละ
ถ้าเองจะนอนข้าแนะนำ ให้เองไปป่าแถบนู่น แถบนี้เพชฌฆาตมันเยอะ แต่ว่า
อ๋อ
ข้าจะบอกว่าอย่าว่าแถบนู้นมันไม่มีนะแถบนู้นมันก็มี เป็นไปได้
ครับครับ
เองหากลับบ้านกลับช่องก่อนจะดีกว่า ข้าแนะนำนะ
อ๋อกลับบ้านเหรอแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าอยากนอนป่าครับพี่เพราะว่าผมก็เตรียมเสบียงอะไรมาเยอะอยู่
เมื่อวานเพิ่งจะผ่านวันพระใหญ่เองนะ เองรอให้
อ๋อเหรอ
หมดอาทิตย์นี้ก่อนแล้วเองค่อยมานอน
อ๋อครับครับครับ
มันอันตราย
ครับผมเดี๋ยวผมก็ถ้าพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวผม น่าจะกลับแล้วแหละเพราะว่าค่อนข้างกลัวอยู่ที่ผมมานะ
เองเห็นต้นไม้ต้นนี้นี่ไหม
ทำไมอ่ะพี่
เองอย่าไปบอกใครนะ ข้าอาศัยอยู่ที่นี่และต้นไม้ต้นนี้
อ๋อแถวๆนี้เหรอ
และเหล่าเพชฌฆาตตนอื่นๆก็หาที่สิงสถิตกันอยู่
อ๋อ
ข้าจะบอกเองว่า 100% เพชฌฆาตที่โหดเหี้ยมอำมหิต มีเพียงแค่ 20% ที่ไม่โหดเหี้ยมอำมหิต ส่วนอีก 80% มีแต่เพชฌฆาตที่โหดเหี้ยมอำมหิตมันเจอพวกแก
แล้ว อ๋อ
มันอาจจะล่าพวกแกได้ยิ่งถ้ามันเจอเด็กมีปานคนนั้นนะ มันอาจจะควักปานออกมา
โห
ข้าเตือนก่อน
โอเคครับพี่โอเคครับเดี๋ยวผมว่าจะพี่พูดที่ผมสยองเลย
ต้องใส่โทษในการดึงปานมันออกมา
อือหือ
ทรมาน
เอาปานไปเป็นเพชรใช่ไหมพี่
ข้าขอคิดก่อนของข้าไม่รู้ หน้าที่ของข้าคือการกำจัดมัน
โอเคทุกคนงั้น
แต่ว่า ข้าก็ไม่อยากทำร้ายเด็กนะ
นี่ขอพูดมา ครับครับครับ
คิดไปแล้วก็สงสารเพราะข้าเองก็ยังมีลูกอยู่ที่นั่น ถ้าเกิดเรื่องนี้กับลูกของข้าข้าก็ไม่รู้ข้าจะทำยังไง ข้าคิดว่า หนทาง มีอยู่อย่าง ที่จะไม่ต้องเอาชีวิตมัน
โอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวผมจะ รีบกลับบ้านดีกว่าที่พี่พูดมานะ
รีบกลับเลยนะ
ได้ครับได้ได้ได้
ก่อนจะตกเย็น ถ้าตกเย็นแล้วเองยังไม่ถึงบ้านเองระวังตัวไว้ข้าช่วยอะไรเองไม่ได้ข้าเตือนได้อย่างเดียว
ครับผม ครับครับครับ
เราเพชฌฆาตที่มีฤทธิ์แข็งกล้ากว่าข้า ข้าทำอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้
โอเคพี่
ข้าทำได้เพียงหลบๆซ่อนๆโอเคขอให้เองโชคดี
เดี๋ยวผมว่าผมจะไปละ ครับพี่ครับครับครับ ก็ทุกคน นั่นแหละครับผมว่าน่าจะเป็น น้องต้นมันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าเป็นก็น่าจะแย่หน่อยอะ ทีนี้เข้าป่าก็อันตรายแล้วถ้าเป็นน้องต้นมันอะ เพราะผม ที่เขาพูดมาแล้วนี่คือ เดี๋ยววันอื่นดีกว่าเพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่งจะเป็นวันเลยนะวันพระเหรอไม่รู้นะให้มันหมดอาทิตย์นี้ไปก่อน ผมฟังแล้วยังไงไม่รู้ว่าผมอยากกลับบ้านเนี่ย โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผม ก็น่าจะกลับบ้านละอาจจะปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วก็เดินทางกลับบ้านกัน ไม่แน่ระหว่างทางผมอาจจะถ่ายทุกคนดูนะทุกคน งั้นเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ